กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกกันว่า LINE เกมเศรษฐีทุกๆคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวจี้ที่ลุงเพิ่งได้ทำการปิดไปนะครับผมในเมื่อวานนี้เนาะจี้นี้มีชื่อว่าน้องเลมอนมอนสเตอร์นั่นเองนะครับผมความสามารถก็ไม่ได้แตกต่างจากจี้เลสมอนเตอร์เท่าไหร่นะครับผมที่ลุงหามาเพราะว่า ไอ ดี นี้ยังไม่มีน้องเลสมอนเตอร์เนาะแล้วก็น้องไอรีนของลุงต้องการที่จะวิกอย่างมากนะครับผมลุงก็เลยหาน้องตัวนี้มาเล่นกับไอรีนนั่นเองเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าน้องเลมอนมอนเตอร์นะครับผมถ้าเอามาเล่นสายวิกแล้วไม่มีความสามารถในการเอ่อได้รับเงินเดือนเมื่อผ่านจุดสตาร์ท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะยังจะเล่นสายวิกได้อยู่หรือเปล่า แต่ลุงคิดว่าได้นะเพราะว่าลุงมีออฟนะครับผมได้รับเงินเดือน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อผ่านจุดเริ่มต้นเนาะก็น่าจะทดแทนกันได้แหละโอเคไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าน้องเลมอนมอนสเตอร์จะเป็นจี้ที่โหดควรหาหรือไม่ Let's go ในตาแรกนะครับผมเราก็มาอยู่กันในแผนที่ใหม่ที่มีชื่อว่าร้านค้าลูกกวาดเนาะโดยแผนที่นี้นะครับผมจะไม่มีพื้นที่ที่เป็นเกาะเลยดังนั้นเราสามารถก่อสร้างสามหลังแล้วก็วนได้เรื่อยๆนะครับผมในตานี้เรามาเจอกับน้องดาร์กโอริน โอ้ มีเหมือนกันเหรอ อ้าวแบบนี้เราก็แพ้สิครับผม <laughs> เพราะว่าทำไมเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้นอกจากวนแล้วก็ก่อสร้างไปเรื่อยๆเนาะพอมาเจอแบบนี้แล้วนะครับผมทำให้เราคิดว่าเราชนะยากมากยิ่งขึ้นน้องมาพร้อมกับความสามารถในการป้องกันเนาะแล้วก็ยกเว้นข้ามบรรทัดอีกสองครั้งนะครับผมการโจมตีเรามีแค่อย่างเดียวก็คือการผลักน้ำแล้วก็เด้งไกด์วังใต้สมุทร อืมแล้วเราไม่มีการป้องกันด้วยหมวกที่ดีที่สุดคือหมวกดำนะครับผมใน ไอ ดี รองของลุงเนาะ น่าเศร้าไหม น่าเศร้ามาก โอเคถอยห้านะครับผมแล้วน้องน่าจะวนอีกหนึ่งครั้งเอาไม่วนด้วยหรออู้ โอเคไม่วนไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราวนให้เอง เรามาตรงนี้ อ่าแล้วก็วนเลยนะครับผมน้องดาร์กโอลินความสามารถอะไรอ่ะ ลืม โอเคกดยกเว้นข้ามบรรทางไปใส่ไปตรงนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวลุงก็จะ เอ่อวาร์ปมาตรงนี้ โอเคแล้วก็วนอีกหนึ่งรอบโอเคแล้วก็ผลักน้ำนะครับผม อ่าฮะ ผลักน้ำมาตรงนี้ โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม อ่ายกเว้นข้ามมาทางอีกหนึ่งครั้ง เสียดายเนาะไม่มีป้ายสีนะครับผม เอ่อแล้วก็ย้ายมาตรงนี้ ปุ๊บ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 แล้วก็สร้างสามหลังอีกหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็วน แล้วก็น่าจะผลักน้ำเนาะ โอเค โอ้ยเลือกไปด้วย อ๋อผักน้ำไงล่ะ เออเราควรเลือกไปผักน้ำเลยหรือว่าเลือกมาซื้ออ่ะเลือกผักน้ำเลยก็แล้วกัน อยู่ไกลๆเมืองเขาหน่อยนะครับผม
ชิโย
อีกตาหนึ่งเราก็โจมตีเขาได้แล้ว แล้วก็เขาก็ auto ไปเป็นที่เรียบร้อย เราชอบมากเลยนะครับผม ใครที่ auto เนี่ย โอเค เขาทำการสร้างสามหลังแล้วก็วน อ่าฮะ แล้วเขาจะ warp หรือเปล่า อ๋อก่อสร้าง
การได้มาสำเร็จ
โอเค โอเคแปลว่า โอเคแปลว่าตกลงไง ตกลงแปลว่าโอเคนะครับผม อ่าฮะ นี่แหละ คือแผนของเรา
สอง
แล้วเราก็จะวนนะครับผม แบบนี้ แล้วเราก็จะทำการเด้งเขาไปยังแลนอ้าว
การได้มาสำเร็จ
What สิบเปอร์เซ็นต์ หรอ ถามจริง
สิบ
โอ้โห
การได้มาสำเร็จ
โอ้โห
ตาฉันแล้ว
โอ้โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ติด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เริ่มละ เริ่มละ เริ่มชักอาการไม่ค่อยดีแล้วครับผม โอเค ตอนนี้เราต้องก่อสร้างธรรมดาแล้วเนาะ เพราะว่าสามหลังของเราอ่ะ ใน turn ต่อไปอ่ะ มันจะลดเหลือ สามสิบสอง เปอร์แล้วนะครับผม เหมือนกับเขาเลย เป๊ะ
เก้า
อ่ะ แต่เขามียกเว้นข้ามบรรทางนี่ เขาจะกลัวอะไรอ่ะ
ขโมยสำเร็จ
เออ เขาไม่กลัวอะไรเลย เขาไม่กลัวอะไรเราเลยครับ ตอนนี้เรากำลังสู้กับตัว auto อยู่นะเนี่ย แต่ว่าเราอ่ะชนะยากมากเลย
ขโมยสำเร็จ
เออนี่หรือคือความอ่อนแอของลุง
การได้มาสำเร็จ
โอเค เราจะมาผลักเขานะครับผม เอ้ย หรือว่าเราจะวิก เราวิกได้นะเนี่ย เออ อ่ะ ไม่ต้องกดนะครับผม เราผ่านจุดสตาร์ทมาตั้งหลายครั้งเนาะ เงินเรามีเป็นกอบเป็นกำ กลัวอะไร โอเค เด้ง แล้วก็ยกเว้นข้ามบรรทางนะครับผม ปาบ แล้วก็ตัดนางฟ้าไหม ตัด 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 ไม่ตัด เพราะว่าทำไม ไม่มีนะครับผม ตัดนางฟ้า <laughs> ว้า แย่จัง โอเค เขาน่าจะกดกู้นะครับผม ในตอนนี้ เรียบร้อย กดกู้พร้อมกับเงิน เงิน เงินที่งอกมาจากการกู้นะครับผม ลุงไม่ชอบเลยความสามารถเนี้ย ถ้าเกิดว่าตกไปอยู่ในมือสาย victory แล้วสาย victory นั้นสามารถป้ายสีได้นะครับผม เขาจะชนะเราทันทีเนาะ โอเค
ชิโย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม เอาล่ะ ลุงคิดว่ามันใช้เวลานานเกินไปที่จะชนะ ตัว auto เนาะ อืมใช้เวลานานมาก เออโดนขโมยลูกกวาดสีทองไปด้วย ใจร้ายกันเกินไปแล้วนะ โอเคทอยสี่นะครับผม จริงๆกะจะทอยสองเนาะแต่ว่าได้สี่นะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอให้เขาลงเมืองของเราตรงนี้ เขาลงแปดนะครับผมเขาลงเมืองของเราตรงนี้อีกแล้วทำไมเขาชอบลงเมืองสุดท้ายตลอดเลยอ่ะแล้วมันจะทำให้เราอ่ะต้องผลักน้ำแบบยากมากนะครับผม ปึ๊บ อ่ะป้องกันอีกแล้วเหรอ มันออกบ่อยจังเลยวะ โอเคมาตรงนี้แล้วก็
โปรดเลือกพื้นที่
นี่แน่เมืองแพงๆนะชอบนักใช่ไหม ผลักน้ำขโมยเด้ง ดึง จบ เป็นไง ง่ายไหม ไม่ง่ายเลยยากมากเล่นยากมากนะครับผมถ้าเกิดว่าเขาไม่ออโต้อะลุงก็อาจจะไม่ชนะนะ เพราะว่าลุงไม่มีการป้องกันไงลุงควรหาหมวกเนาะไม่ใช่หาแปนใช่ไหมเออหมวกป้องกันสักอันนึงในเมื่อตาเมื่อกี้เราผิดแผนนะครับผมตานี้เราจะวิกแถวแรกให้จงได้เนาะเพราะว่า เราทำแบบนั้นเราจะเก่งไงเออถ้าเราทำแบบอื่นอ่ะเราจะไม่เก่งนะครับผมมาเจอกับน้องมาโยน้องผู้ซึ่งมีความสามารถในการผุดเมืองนะครับผมแล้วน้องมีความสามารถในการย้ายด้วยแล้วเขาก็จะเขาเอาแถวแรกไปอีกแล้วเหรอ อย่าเอาแถวแรกไปได้ไหมได้โปรด แถวแรกอ่ะเรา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 อยากวิกแถวแรกมากเลยอ่ะแต่แต่เขาเอาแถวแรกเราไปตลอดเลยนะครับผม ตลอดตลอด <sighs> โอเคยอมแพ้ไม่เอาแล้วแถวแรกเดี๋ยวไป วิกที่อื่นก็ได้ ไม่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 ไปล้มเขาจะง่ายกว่า เพราะว่าเขาไม่มีความสามารถในการป้องกันนะครับผมมีแต่โล่ป้องกันแค่เทิร์นเดียวเนาะ เอา อีกแล้ว
แล้ว
เฮ้ยมีกันทุกคนเลยเหรอ What ทำไมมันกันดีจังเลยอ่ะ โอเคขออนุญาตวาร์ปมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ วน อึบอึบอึบ แล้วก็ผลัก ตราบใดที่ไม่ผลักไปตรงนู้น เราก็จะไม่ทำอะไร เราก็จะวนไปจุดแรกเรื่อยๆแบบนี้ เออแล้วก็วน อ่าถ้าทำแบบนี้ได้ปุ๊บนะครับผม เราจะมาตรงนี้แต่เขามีการป้องกันใช่ไหมเราไม่ต้องไป ที่เมืองสุดท้ายของเรานะครับผมเราทำการวนแบบนี้ให้ skill เราติดอีกรอบหนึ่ง อ่ะวน โอเค น้องก็จะโดนผลักน้ำอย่างนั้นน่ะเหรอ สงสารเนาะ อ้าว ไม่วนแล้วเหรอ ใจร้าย อุตส่าห์โจมตีเขาได้ตั้งรอบหนึ่ง โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม แล้วเราลืมกันวิกตรงนี้ด้วย ถ้าน้องทอยเบิ้ลสอง น้องอาจจะมีสิทธิ์ชนะได้ แต่น้องไม่ทำนะครับผม น้องเด้ง แต่มีป้องกัน แล้วมีป้องกันอีก แล้วก็ อะไรออกบ้างเนี่ย แมวก๊อปปี้ใช่ไหมที่ออกไปเมื่อกี้นะครับผม แต่ไม่เป็นไร เราเบิ้ลสองได้ เอ๊ะ เราชนะวิกได้นะเนี่ย เราจะชนะวิกไหม อ่า มาดูกันว่าเราจะชนะวิกหรือเปล่า อ่า วนมาตรงนี้นะครับผม โอเค แล้วก็วนอีกรอบหนึ่ง น้องยังไม่วาร์ปเหรอ น้องจริงๆน้องค้นวาร์ปได้แล้วนะ เออ เจ้า วู้ฮู้ มาตรงนี้นะครับ แล้วลุงก็จะวาร์ปมาตรงนี้เนาะ แล้วลุงก็จะกดคู่ขี้นะครับผม คู่สองออกแปด โอเคขอบคุณครับ เฮ้ เรานี่น่ารักจังเลยนะ โจมตีเขาเลยนะครับผม เราไม่ต้องรออะไรนะ
โปรดเลือกพื้นที่
เอ๊ะ หรือว่าเราจะสามหลังดี มันก็ต้องแบบนั้นอยู่แล้วสิ ใช่ไหม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ สมมุตินะครับ สมมุติ สมมุติว่าลุงซื้อสามหลังตรงนี้ สมมุติว่าลุงบน แล้วเขาจะ
การได้มาสำเร็จ
อ๋อ ไม่วน อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ อ๋อ น้องเลมอนเราไม่ออก อ๋อ อ้าว เดี๋ยว เฮ้ย <laughs> ความสามารถอะไรไม่ออกเลยเหรอ แล้วเนี่ย ก็ไม่ออก อ้าว การตรงนู้นอีก อ้าว อะไรวะเนี่ย โอเค อย่างน้อยน้องก็มาตกเมืองของเราเองนะครับผม ซึ่งเราชอบมาก เบิ้ลสอง ตอนเนี้ย น้อง monster นะครับผม ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว แต่ก็เอามาไว้เถอะ อ้าว อ๋อ โอ โอเค โอเค <laughs> เดี๋ยว ทุกคนอาจจะงงว่าลุงงงอะไร ลุงกำลังงงอะไร นั่นน่ะสิ เฮ้ย แบบนี้ไม่ได้ดิ โดนตัดการ์ดเหรอ ไม่โดน โอเค เมืองของเราถูกๆที่สุดก็แพงนะ บอกไว้ก่อน เพราะว่าเรามี เอ่อ ขนมตั้งหลาย อ้า ทำไม ทำไมยกเว้นค่าผ่านทางถึงไม่ออก เอ้ยเขาก็มาลงตัวเราดิ เฮ้ยทำไมยกเว้นค่าปัญหา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงไม่ออก งงมาก ไม่เข้าใจ โอเค ทอยแปดเอ้ยก็ตกเมืองเราเก่งจังเลย
ตาฉันแล้ว
โอเค เบิ้ลสองนะครับผม อ่า เบิ้ลสองเสร็จปุ๊บ จริงๆแล้วเราควร เราควร victory หรือเปล่า
เปิดพิธีมอบรางวัล
แต่เราดื้อนะครับผม หรือว่าเราจะไม่ดื้อ เราจะไม่ดื้อดีกว่า อ่ายกเว้นข้ามทาง จบ เดี๋ยวเขาย้ายมา เดี๋ยวเราตายอีก
การได้มา
ยิ่งไม่มีความสามารถในการป้องกันอยู่นะครับผม
ที่จะโจมตีเลย เลือกเมืองที่ต้องการ
โอเคแล้วก็ย้ายมาตรงนี้ปั๊บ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 จบ แค่เนี้ย เฮ้ย ต้องทำให้โมโหอยู่เรื่อยเลย น้องมาโยคนนี้ ตาต่อไปนะครับผม เราก็มาอยู่กันในด่าน Merge Land เนาะ มาเจอกับ สวยละ สวยแล้ว Oh no Oh no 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 เขามีความสามารถในการ เอ่อ เรียกว่า กันวาร์ปอะ แล้วมีเมืองผุดด้วยอะ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ไม่เชื่ออีกแล้ว
สิบสอง
อันเนี้ยตาเนี้ยบอกเลยว่าแพ้ ว่าเพราะว่าเราเราแพ้ทางบิสกิตมากนะครับผม มากๆ ยิ่งบิสกิตมี ความสามารถของ buff อยู่เงี้ย แบบ แพ้ทางสุดๆ แพ้ทางที่สุด อ่ะ วนอีกนะครับผม อ่า แล้วก็โดนผุดไหม ไม่ผุด นี่แน่ กว่าจะไปคุก แต่เราจะทำอะไรเขาได้อ่ะ การโจมตีเราก็มีแค่สองครั้งเองอ่ะ แล้วก็เรามีดูดตรงนี้อีกอ่ะ แล้ว แล้วเขามีบัตรเชิญอ่ะ เขามีหมวกอ่ะ เขามี สร้างตรงนี้ด้วยอ่ะ ดูดิ เขามีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผม เราจะสู้อะไรเขาได้ กระซิกกระซิก โอเค ทอยแปด ไม่มาคุกเหรอ หรือว่าจริงๆเราควรที่จะทำให้เมืองเราแพงมากกว่านี้ โดยการใส่ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า ดูด อ้าว ดูดด้วย ดูดติดด้วยนะ ประเด็น <laughs> อ่ะ ทำไมจะไม่ติดอ่ะ เราไม่มีการป้องกันนี่ เราลืมอะไรไปหรือเปล่าปะโถ โอเค ทอยสามนะครับผม เลือกใช้ตัดไฟตรงนี้ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับผม อ่า เราควรจะวิกหรือเราควรจะทำอะไรดี อ่ะ เราควรจะวิก เราควรจะวิก เรามันวิกอยู่ในสายเลือด โอเค กดก่อสร้าง แล้วกด merge land ตรงนี้ อ้าว ไม่พุ่งอีกแล้วว่า ทำไมอ่ะ ทำไมความสามารถ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราถึงไม่ติด เพราะว่าเรามาเจอกับบิสกิตหรอ มันง่ายไปไหม
การป้องกันไหม ไม่นะ
เขาเขาโจมตีเราง่ายมากเลยอ่ะใช่จี้ที่ลุงต้องหาจี้ถัดไปคือจี้หมวกนะครับผม ลุงจงจำเอาไว้ จี้หมวกนั้นสำคัญชะไหน ใช่ไหม
แปด
โอเค แล้วก็
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าฮะไม่ warp หรอ โหความสามารถ warp มุมหรือว่าพื้นที่พิเศษไม่ออกเลยเนาะ อืม โอเคเมืองผุด
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วยังไงต่อหึ ยังไง จะเอายังไง
ห้า
ห้า recharge เหรอ อ๋อบัตรเชิญ ติดคุกอีกละ
ตาฉันแล้ว
อ๋อไม่ไม่เชิญนะครับผมเขาเป็นคนจิตใจดีเหมือนกันนะเนี่ย
สี่
อ่ะทอยสี่ยวคพทนะครับผม แล้วลุงก็จะมาตรงนี้ อ่าเราเพิ่งได้ Color Victory อันแรกนะครับผมยินดีกับลุงด้วย เย่
สิบสอง
อ่าฮะ สอง แล้วก็เบิ้ลสองอีกสักทีดิ เบิ้ลอีกทีเบิ้ลอีกทีเบิ้ลอีกทีได้หรือเปล่าบัตรเชิญเหรออ๋อ recharge โอเค recharge เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อย
ตาฉันแล้ว
อ่าแล้วก็ merge แล้วเราก็จะกดทอยเบิ้ลนะครับผมสอง
สอง
โอเคเขาไม่น่ามีกันวิกเนาะ อืมไม่น่ามีหรอ โอเคเบิ้ลสองอีกหนึ่งทีนะครับผม ได้สิบเลยเหรอ
สิบ
อืม
ตาฉันแล้ว
แล้วก็อ้าทำไมไม่ออกอะไรเลย สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ความสามารถของเราควรออกได้แล้วนะ โอเคขอบคุณครับ ที่ยังออกออกออกให้
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ลุงขอกันก่อนได้ไหม
สามารถเลือกอาคารที่จะเปิดได้
คือตอนนี้มีแผนที่จะยึดเมืองเขาตรงนู้น
ขยายสามขั้นสำเร็จ
แล้วก็ แล้วก็ซื้อวิกตรงนี้หรือไม่ก็วิกตรงนี้แต่อย่าบอกเขานะ เงียบๆหน่อย โอเคแปด
แปด
เมืองนี้เราจะไม่ได้ไปละแต่ไม่เป็นไรเราจะไปตรงนู้นก็ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
เราเป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้ แต่ไปลงเมืองเขาไม่ได้ดิ
ใช้การป้องกันไหม
เฮ้ย
การป้องกัน
จริงปะเนี่ย
แล้ว
มันเป็นความผิดของลุงเองแหละที่ลุงกัดทอยเบิ้ลสองเออลุงผิดเองลุงผิดเอง ลุงขอโทษ
ไม่นะ เลือกพื้นที่เพื่อสร้าง
<laughs> ไม่ได้ปะ
สามารถเลือกอาคารที่จะเปิดได้
ดูยังไงยังไงมันก็ ไม่น่าเป็นไปได้นะครับผม
ขยายสองขั้นสำเร็จ
อย่าให้เขาซื้อสองเมืองนี้ก็แล้วกันไม่งั้นเราจะ victory ยากมาก เหมือนรู้เลยเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ได้ยินเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ได้ยินที่ลุงคุยกับตัวเองเหรอ ถามจริงโอ้โห ไปละสองที่ แต่เขามาเชิญเราอีกรอบเราก็ตายแล้วมั้งเนี่ย อ่าทอยสิบนะครับผมทอยเบิร์นเก่งมาก เทพเชิญอ่ะแพ้ๆไปก็แล้วกันเนาะตัวละครใหม่อะเนาะก็ว่าไม่ได้นะครับผม ปล่อยเขาไป
ขยายสองขั้นสำเร็จ
โอเค อย่าให้ไปเจอกับตัวเซมบงสกุระนะบอกไว้ก่อน
โอ้ยเกือบชนะ
แขนแขน ในตาสุดท้ายนะครับผมเราก็มาอยู่กันในด่านหัตถ์เทพเนาะมาเจอกับเทพรานะครับผมสมกับที่อยู่ในด่านนี้จริงๆอ่า แต่ด่านนี้นะครับผมมีพื้นที่เกาะด้วยเราต้องวางแผนให้ดีนะครับผมว่าเรานั้นจะ ทำการ victory ยังไง ถึงจะ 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 one turn kill อะเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ถามว่าลุงทำได้ไหม ไม่ได้นะครับผม <laughs> ลุงงงมากเลยตอนนี้ โอเคว่ามาตรงนี้นะครับผมแล้วก็วนอีกหนึ่งที แล้วก็น่าจะ วาร์ปตรงนี้ เออแล้วก็วน โอเคแล้วก็น่าจะต้อง วาร์ปตรงนี้
ตาฉันแล้ว
เอาทำไมไม่วาร์ปแล้ววะ ทอยสี่ก็ได้ เออก็ยังทอยเบิลอยู่ดีนะครับผมแล้วก็กดก่อสร้าง โอเค แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาตรงนี้แล้วก็วนอีกหนึ่งที เอ้า <laughs> What อ่ะขี้ขี้สามก็ได้ ได้ห้าก็ได้อ่ะแล้วก็วนอีกหนึ่งที เออแล้วก็พ่นน้ำโอเค เนี่ยเห็นไหมถ้าเราไปเจอกับตัวละครที่เราคู่ควรนะครับผมเราก็จะ one turn kill ได้อย่างง่ายๆไม่มีอะไรมากั้นไม่มีโดรนมาดักไม่มีเมืองมาผุด แล้วก็ได้ทอยเป็นคนแรกนะครับผมอันเนี้ยคือไอรีนที่ทุกคนใฝ่ฝันใช่ไหม ดังนั้นนะครับผมถ้าน้องไอรีนขาดจี้ monster ไปสักหนึ่งจี้นะครับผมลุงคิดว่าไม่มีทาง one turn kill ได้อย่างแน่นอนเนาะอ่าใครมีกำลังก็หานะครับผมถ้าใครมีดวงยิ่งต้องหาถ้าใครปิด สองพัน เพชรก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม คุณได้ใช้ดวงทั้งหมดไปแล้วกับการสุ่มจี้โหดจี้นี้เนาะส่วนจี้ต่อไปนะครับผมที่ลุงต้องการหาก็คือจี้หมวกป้องกันอะไรสักหนึ่งอย่างนะครับผมทำให้น้องอ่ะเอ่อไม่ตายง่ายขนาดนี้นะครับผมโอเค เป้าหมายไว้พุ่งชนนะครับผมตั้งเป้าหมายแล้วก็เตรียมพุ่งชนเนาะสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมแล้วก็ขอให้สุ่มได้สิ่งที่เราต้องการก็แล้วกันเนาะ ไปละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ